นะครับไปดูความรู้กันดีกว่าวัดท่าซุงที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผู้คนรู้จักดีคุณพรพัฒน์นี่นะแต่ชื่อคำว่าวัดท่าซุงเป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวของเราคุณ
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะลง อืม
Samart Kumsongtham ไปดูเรื่องนี้เลยครับเชิญเลยครับ
ป้ายบอกตำนานวันนี้นะครับมาที่จังหวัดอุทัยธานีครับวันนี้จะมาเปิดตำนานที่มาของวัดท่าซุงครับ วัดท่าซุงนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านเล่าว่าสมัยก่อนจังหวัดอุทัยธานีในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ที่นี่เดิมสภาพเป็นป่ารกทึบมีต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่เป็นจำนวนมากและเคยมีชาวจีนที่อพยพมาอาศัยอยู่มองเห็นลู่ทางการค้าไม้พร้อมกับในสมัยนั้นมีคนไทยเชื้อสายชาวกะเหรี่ยงมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการบังคับช้างจึงได้เริ่มมีการทำธุรกิจการล่องซุงในแม่น้ำแห่งนี้เรื่อยมาจนชาวบ้านเรียกต่อกันมาว่าวัดท่าซุง
สมัยก่อนเนี่ย คนชาวบ้านเขาจะเรียกบริเวณ เส้นทางจากตลิ่งลงแม่น้ำเนี่ยเรียกว่าท่าน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ท่าน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นท่าที่เขาจะรวมซุงมาไว้จำนวนมาก เพื่อที่จะขนถ่ายไปสู่ โรงเลื่อย ทางตอนใต้ของประเทศไทยเนี่ยทางทางทางตอนส่วนกลางของประเทศไทยคืออยุธยาหรือกรุงเทพเนี่ย บริเวณท่าน้ำที่รวมท่อนซุงจำนวนมากตรงนี้ชาวบ้านก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นท่าซุงมาตั้งแต่ช่วงสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้า นะครับ
ภายในวัดแห่งนี้นะครับมีสถานที่สำคัญสำคัญอยู่หลายแห่งอาทิโบสถ์ทองคำวิหารแก้วซึ่งเป็นที่เก็บสังขารของฤาษีลิงดำซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวจังหวัดอุทัยธานี องค์การบริหารส่วนตำบลได้เข้ามาสนับสนุนและพัฒนาให้วัดท่าซุงแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วย
สนับสนุนนะครับในการแหล่งท่องเที่ยว ในเรื่องของ ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับวัดท่าซุงแห่งนี้เนี่ย ที่ทุกคนมาถึงแล้วจะถามหาก็คือวิหารแก้ว นะครับวิหารร้อยเมตรองค์พระปฐมนะครับองค์นี้นะครับเป็นองค์แรกที่ตรัสรู้องค์แรกของโลกนะครับที่ ก่อนที่มีสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถือเป็นสถานที่สำคัญเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุทัยธานีที่คนไทยทุกคนควรได้มากราบไหว้กัน Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน